แท็กซี่กับผู้โดยสาร ผู้โดยสารหญิงสองคนนะฮะก็ขึ้นรถแท็กซี่แหละครับ แต่ทีนี้ไปจุดหมายปลายทางไม่ถูก ก็ทำให้แท็กซี่ต้องขับวนไปเวียนมาและแท็กซี่บอกว่านี่แก๊สจะหมดแล้วเอาลงลงลงตรงนี้แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวแก๊สหมดนะฮะอ่ะกลายเป็นเรื่องโต้เถียงกันระหว่างผู้โดยสารกับโชเฟอร์แท็กซี่สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดพร้อมข่าวอื่นๆนะครับ
ความร้อนทำให้หนังศีรษะแห้งและก่อให้เกิดรังแค ดับร้อนด้วย Clear Ice Cool Menthol ระเบิดความเย็นสุดขั้วพร้อมช่วยเติมความชุ่มชื่น ให้ผมสวยไร้รังแค ใหม่ Clear Clean and Mild ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อย่างอ่อนโยน
ที่สุดของการใช้ชีวิตอยู่ที่คุณเลือกไปให้ไกลกว่าที่เคย บนทางที่คุณสร้างเอง New Ford Ranger Wildtrak รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Live the Ranger Life
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย
บำรุงโลหิต บำรุงประสาท
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สดชื่น หอม อร่อย
เครื่องดื่มน้ำผลไม้เข้มข้นตราติ่งฟง
พ่อสัญญานะ ว่าวันที่ลูกเกิด พ่อจะไปอยู่กับลูกแน่นอน
ไง ตัวเล็ก
หลับตาสิที่รัก ขอจงนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน
ทุกเสี้ยวความรู้สึกจะไม่มีวันห่างกัน ดี แทค ห้า จี เชื่อมต่อทุกเสี้ยวความรู้สึก
สิ่งที่เขาทำ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการเรียนรู้สิ่งเล็กๆของเขาที่ผ่านมา
Shine like the sun, shine like the stars. You taught me to learn. It's the biggest gift of all.
เอส ยี่สิบหก Go Progress เชื่อว่าทุกการเรียนรู้ยิ่งใหญ่เสมอ
ปกป้องคนที่คุณรัก ปกป้องไว้ได้เสมอ ด้วยเดตตอลผลิตภัณฑ์แอนตี้แบคทีเรีย ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก
อร่อยซ่า
สดชื่น อย่าเขย่าเกือบลืม
ขอขวดดิพี่
พญานาคอร่อย เครื่องดื่มสมุนไพรตราพญานาคอร่อยเต็มที่ เครื่องดื่มสมุนไพรตราพญานาคพร้อมมีวางจำหน่ายแล้ว
วงแขนดูกระจ่างใส ทำไมต้องทิ้งคราบ ใหม่ Resona Advanced Brightening Anti Stain ด้วยสารสกัดธรรมชาติจากเลมอน พร้อมวิตามินซีและ E มอบวงแขนดูกระจ่างใส ไม่ทิ้งคราบ ใส่ชุดไหนก็มั่นใจได้ เรโซนา
ในน้ำมีปลา มาเป็นเส้น ใหม่ทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลารสต้มยำกุ้งน้ำข้น และเย็นตาโฟหม้อไฟ อร่อยแซ่บแบบคลุกคลิก
อร่อย ได้ประโยชน์
ทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา
พอได้ยินคำว่าแม่ ไม่รู้พลังมันมาจากไหน รู้แค่ชมต้องทำให้ดี นี่เลย ชมเลือกแม็กกี้ ซอสปรุงอาหารที่แม่เลือก จะข้าวผัดสายฟ้า ไข่เจียวพายุ หรือเมนูไหนๆก็ เป็นไง แค่มีแม็กกี้ ฝีมือแม่ชมก็อร่อย จนใครๆก็ต้องชม
เด็กก็เลือกอะไรแบบเด็กๆ แม่อย่างเราถึงต้องเลือกโภชนาการที่ใช่
นม ยู เอช ที แบรนด์เดียวที่ชมมั่นใจ Enfagrow A plus Superior ด้วยสูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม และมี ดี เอช เอ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม
ใหม่ไซส์มินิอร่อย ประโยชน์เต็มกล่อง
สดชื่น หอม อร่อย
เครื่องดื่มน้ำผลไม้เข้มข้นตราติ่งฟง
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่จริงด้วย
เบอร์เกอร์แม็กไก่ใหญ่ขึ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และรสใหม่ซอสเทอริยากิเบอร์เกอร์แม็กไก่และแม็กไก่เทอริยากิถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่แมคโดนัลล์
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ สะอาดขาวสว่างสดใส หอมนาน หอมเจิดจ้ามั่นใจ ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
สนับสนุนโดย Waxy Car Wash ล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้นะครับ